เป็นคนจัดจาน แต่งจาน เอาเป็นไรนะจานสั่งเนาะ
เสียงยังบ่มาอยู่พี่น้อง
ตัวนี้มันได้ลูกจักตัวเอา
หกตัว
โอ้จงไว้ขอจะเอาตัวนึง
โอ้ยไผอยากได้เอาโลกผู้อยากได้
แม่เอาจงไว้ขอ
ไผอยากได้นะเป็นเช้าเลยไผกะไผเอาก่อนได้เปรียบผู้ใดก็อยากได้เป็นเช้าคนเลยอยากได้
เอาตัวจงไว้
ไผนอนน่ะบ่เบิ่ง หือ อดหลับอดนอนมาใส่ หือ
ให้มันกระหลอกเมื่อคืนดิเจ้า
ใครจองได้เอาเมื่อโลด
ไปเอาเลยได้เลยนะ
ใครเอาท่านบ่
แต่เอาเบอร์ได้ดีก็ได้
ไปเอาก่อนได้ก่อน
ไผเอาก่อนได้ก่อนนะว่าแต่ปากบ่ได้
อยากไม้ก็ตาม
อยากไม้ก็ตามท่านบอกเอามือเฮือน
สาวจอยจะได้มาก่อยตะกี้ไฟอยากไม้ก็ไม้แล้วก็อุ้มเมื่อโลด
เราเป็นยาก
หือ บักหนึ่งไปใส่วะ หือ
สบายดีพี่น้อง
เอาเว้นยากซะ
สวัสดีพี่น้อง
บักหนึ่งไปใส่
เมื่อเดือนแหละเมื่อคือเอา
ปลาลุงนี่ครับ
ไอเม็ดโอ้ยสู่บ่ได้สมไอเม็ดจักคน
พากันลุยตั้งแต่
บ่าวโดยอย่ามาคือ บ่ได้เฮ็ดอีหยัง นอนมุนตักกันอยู่
ไอ้มาตอนทำเห็นยังไงก็คือ สวัสดีปะลูกกะมื่นตาขึ้นมาตอน
ใส่อีลุงไปใส่
เล่นได้ขนาดผู้เฒ่าเขายังยัง
พอนอน
น้อย
บ่ได้นอนแต่คืน
อยากหลับ
หือ
บ่ได้นอนแต่คืน
มันเฮ็ดหยัง
มันก็
มาลงมาร้านมา11โมงไปก็พากันนั่งเล่นน้ำกันแล้วก็มาโคงหัวแล้วก็เจ้า มา
ไผสัญญา
11โมงไป
ให้สมาน่ะ
ตัวที่สองมาแล้ว
ตัวที่สองมาเนี่ย
ลุงย่านอยู่พุ่นแล้ว
อยู่สาย
บอลเขาเจ้าโคงง่วง
เอาต้นที่หนึ่งนั่นแหละเหรอบ่
โดยเอาไปเงียบดูสิ
อัน เราตัวได้บอกว่าว่าต้มเดือเม็ดพี่ไหนนี่
กอกสามกอกสองเตรียมตัว เปลี่ยนกันแล้วเนาะ
มาเจอนอนคอหล่ออยู่พี่น้องเอ้ย อืม
ไม่ใช่กระมังยังอยู่ตัวนึงต้องห่วง
บ่าวไซ เจ้านั่งหายใจถิ่มซื่อๆติเดี๋ยวนี้
อ่า
พิจารณานำกันหลายคนว่าสิเฮ็ดจังไดตัวนี้
ตี 3กว่า
เจอตัวหลับนะ ตัวหลับดินะ
สิใส่ตู้แช่อันนี้แต่มื้อนั้น
อ๋อ
เขาสิลวกเฮ็ดซุปบ่ฮู้เฮาสิเฮ็ดแนวใดนะ
บ่เว้ากันแล้วเมนูนะ
จังว่า
สวย
ลวกลาบขาวบ่
ลวกตัวนั้นตัวกับเจ้าเก่าแล้วลวกเฮ็ดลาบขาวโลด
นั่นแหละเฮาว่านั่นแหละ
นี่ยังมันอยู่นี่
ลาบขาว
ลาบขาว
ตัวเนื้อมันขาวอยู่แล้ว
มันเออตัวนี้มันเย็นแล้วก็เอาไปลวกซะก่อน แล้วเอามาซอย
ยังหลายเด้อประเภทลวกเขาใส่
ขาว
บ่ลาบขาวจากเทียน ผ่านมาน่ะเป็นแนวใด
เออก็พออยู่เอาพอเพียงอยู่
บ่เขาเจ้ามักกินอยู่บ่
ก็มักเรื่องก็ซ้ำใหญ่ได้มื้อน่ะก็เบิด
อืม
แต่มันเป็นชิ้นแต่มื้อนั้นเขาสิเฮ็ดได้แล้วก็เบิดแล้วขาว
มื้อนี้น่ะเฮ็ดสามอย่าง
เฮ็ดจังได๋
ดาดเอา
มาคันดาดมันสิบ่ตอนลวกบ่ สมมุติเอาไปดาดนะ
บ่ก็เอาตัวใหม่หั่นแหละ
เออจังว่าว่าคือมันตอนนั้นเราต้องซอยดอกขาวเนาะลวกดอกขาว
โอ้ยพี่ต้า ว้าวละว่าอีมือซ้ายกูไปนอนขายหน้าขายตามัน
มือซ้ายไป
มันละแก่งกะดอ
ไปบอลคอไปบอลคั่วมั่วแล้ว
อืม
เฮ้ย
ในตามมีดด้วยเออ
มีแต่กาแฟแล้วของบ่พากันนั่น บอกป่าเอาซื้อเอ็มร้อยมาไว้
ยังไม่ได้นอน
อืม มันได้เอ็มร้อยมากก็ ดีแหละ
เอาตัวนี้ไปเด้อ
โอ้ยหิวนอน หิวนอนเดี๋ยวนี้ยามาเด้ผู้ละโตผู้ละโต
ไว้เด้อ
รัวรัว
ซอยต้องปรับ
เอาย่านแต่ยามเอาย่านแต่ถึงยามานะหิวนอนหันตี ใช่แล้วมันสิดีด
ยาปัวมา
อืม ไม่เห็นว่าแบบกินกาแฟนะกินกาแฟแบบกาแฟนอน
โดย
กินแล้วพอง่วงนอน
กินยังคือเก่า เคยกิน
<coughs> คืออยากหัวนี่ กำลังเดกล้องไป กำลังหันกล้องไป พอแนมไปพอนอนโคโลไป
เอายังบ่ส่วง เอายัง
อ๋อ ที่กูได้ยินปกปกปกนะ อีจ้อยนี่สนะตำน่ะบ่ กูก็นึกว่าเขาพากอยู่พุ้น เหตุใดมึงถึงได้ตำ
ตำพวกกระเทียมเลย
บ่ กูบ่ปั่นเอา
สวัสดีพี่น้อง
ตื่นมากะเซาหุ่นแซ่บๆ เลยเนาะ ผู้ชายนะกะ โอ้ย เนาะสู
เอาบ่ได้นอน
บ่หลับบ่นอน ยังผู้ตั้งโกโดอยู่นะ อีเอื้อย ฮะ กูเห็นได๋ อีเอื้อย
อีหยังตั้งโกโด
อ้าว อีหยังซะหะนะนะ ได้นอนอยู่ บ่ได้นอน
กูก็อยู่นี่ผู้เดียวกู ว่าสิไปนอนแล้ว 5 ทุ่ม
อยู่ผู้เดียว
เก็บของแล้ว เพราะว่าเขาว่าอยากกินข้าวให้แม่กินอีก เอาซี้นมาดังไฟมาดาดให้เขาอีก เที่ยงคืน ก็เลย เออ บ่นอนดีกว่า
อันนี้สิเป็นเนื้อที่หั่นเรียบร้อยเนาะ อันนี้ตัวหนึ่งนะ หึ
ตัวหนึ่งเนี่ยกระดาษดีกระดาษขาวบ่ได้
เอา
เอาแล้ว ผ้าอยู่ไหน ฮะ ผ้าอยู่ไหนได้จ้ะ ตัวอย่างเขาไปเอาเบิ่งอยู่ไหนนะ โอ้ โอ้ เต็มอยู่ที่ตัวไพ่น่ะ ผ้าน่ะ
อันนี้ก็บ่ให้มันเสื่องเล็กนี่เนาะ
มัดเชือกไว้แล้วเนาะ
ผ้าซักกระดูก
น้องเยี่ยมยังเป็นบ้านอนอยู่พี่น้อง ยังบ่ได้ส่วงนะ เอาหอมหัวใหญ่มาให้น้องเยี่ยมแน่ ให้มันส่วง เธอสิใส่ยำนะนี่นะ เนาะ กะหล่ำ กะหล่ำตัวนั้นยังบ่ทันล้างเด้อฮะจอย ไปล้าง เข้าไปล้างเด้อตินะ ถงตัวนั้นน่ะ กะหล่ำ นี่อยู่เทิงสิ
ล้างแล้ว
เออ อีหยังอะนะเฮ้ย
สิลวก
ก็เอาลงมาให้
จักแล้วก็น่าจะสุก เขาบอกว่ามันสุกเยอะ
ยังบ่สุก ยัง ยัง
ไม่ใช่
เอาลงไปอีก เอาพอนุ่มๆ เด้อเฮ้ย ลวกเอาพอนุ่มๆ
อันนี้แล้วนุ่มนะ
นั่นแล้ว กูย่านมันแข็งแล้ว มันหัวลูก
มันบ่ได้ว่าดิบ แต่นี่นะ มันก็สุกนะ
เอาลงอีก จั่งเอาขึ้นมา น้อยหนึ่ง
โอ้โห คักอีหลีนะเฮ้ย หม้อลวกมึง
เจ้าหน่อยเอาขึ้นมาอีกเด้อ บักงัว มึงมาแต่ไส มึงมาแต่ไส
นอนหากะตื่นได้ ลุกลงไปกับบ่ปลุก
ตามเช้าหาก็แล้ว
แต่มือมันกายหมู่เด้อ ต้น
เขาสิไว้เลยไหม
เอาเขาจะมาตัวก่อนเอาเลยเนาะ
มาน้ำลังอะเด้
เอ้ย ตัวแล้วเนาะ
กล้วยมันขามือที่ได้ห้าม อันขาหัวยังเขาอันนั้นผู้เดียวกันนะ ขากล้วยมือหัวสองคน
อีหยังตัวนี้นะ แกงบ่
แม่น
ซอยตัวนั้นบางๆ ให้คนนี้
ก่อนสิมากับเบิดเลย
ตีนมันน่ะ ตีนมันน่ะ ผู้ใดสิเอาก็เอาเด้อ ว่าจะปานกัน ว่าบ่ได้จบ
นั่นแหละสิ
เป็นได้มิด ลวกจิ้นหน่อย โอเคอยู่
โอเคอยู่
ไว้ไว้
ตอนนี้หนูมีมีดลงไปสั่น
เดี๋ยวมีดทั้งมีหลายเลย
ฮะ
น่ะ
คือใส่มีดลายแต่บ่โมผู้เดียวจ้ะ
บ่าวโม บ่าวโมนั่งดมมีดอยู่
ว่าเวลาตัวนี้บ่เข้าก็เปลี่ยนตัวนี้บ่เข้าก็เปลี่ยน
แล้วเขาก็เปีย
เก็บภาพบรรยากาศตอนตี 3พี่น้อง
คือบ่ไปปลุกเขา มันบ่ได้โดดนะ ช่วยกล้วยน่ะ
ตัวที่สองแล้วเนาะ ตัวที่หนึ่งผ่านไป
ต้าเสียยังตัวนั้นน่ะ
ข้างงมแต่เที่ยงหน้า
หึ
ซอยลาบ
จะถามเขาเจ้าก่อนเด้อ
พระเจ้าข้าซอย
เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ
โอ้จะเป็นมาเปิดซีนครับ แต่บ่มีมากิน
มันหอมกินสัมบ่พี่อ้าย
เออที่ขายยาก็สิซื้ออยู่ โอ้ย
ยืนมื่นตามมาเมาเบิ่งสื่อบ่
ลบเบิ่งแล้วมันมาเปิดขี่ครับว่ะ กายดังไปสื่อปลาเลยบ่สน อ้าโธ่
เพราะว่าอัน